สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA.com อีกเช่นเคย มาผู้ชมมาเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมขอแนะนำนิดนึงนะสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดกันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอะไรทั้งนั้นนะโอเคมาผู้ชม เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในการทำกำไรกับ BOTCHANA นะ <laughs> เจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกครั้งนะครับผม ในคลิปนี้ก็ถ้าใครสนใจสูตรที่ผมเล่นก็เอาไปนำใช้ได้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกราฟกันด้วยนะเอาไปปรับปรุงกันไปปรับเปลี่ยนให้เป็นในแบบของตัวเองนะครับผมเพื่อกำไรในวันข้างหน้าของเรานะโอเคมาวันนี้ผมมาพร้อมทุน 83,000 ตรงนี้เลยนะ 83,000 ตรงนี้และเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะผู้ชมก็ดูจากเทรนของกราฟแล้วเนี่ย ผมมีแนวโน้มผมคิดว่ามีแนวโน้มว่า Dragon and Tiger จะลงอีกนะครับผมเราเข้าไปที่เสือมังกรกันเลยพอเขามาแล้วนะผู้ชมสิ่งแรกที่เห็นเลยกราฟนะกำลังดิ่งลงมาอย่างนี้เลยนะครับผมแตะที่เลข8แล้วมีแนวโน้มว่าจะลงอีกนะ เราก็สวนบอทไปเลย สวนบอทไปนะครับผมแล้วก็รูปแบบการเดินเงิน ผมเน้นแบบจบเร็ว เร็วๆนะไม้สั้นๆจบเร็วๆไม้สั้นๆกำไรงามๆดีๆแล้วก็เน้นไปที่ราบูแชร์ไปเลย แล้วก็กำหนดกำไรเป้าหมายของผมในวันนี้นะด้วยทุนที่ผมค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะผู้ชมนะผมจะเอาไปที่ 25,000 นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน 75,000 ประมาณนี้นะครับผมขาดทุนไม่เกิน 75,000 หรือจะเอาสูงกว่านี้ก็ได้นะเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของเราเวลาแบบไปเจอกราฟเสี่ยงๆหน่อยอาจจะอยากมีอารมณ์อยากทำกำไรนะครับผมไปเจอกราฟเสี่ยงอยากทำกำไรก็สามารถเพิ่มขาดทุนขึ้นได้อีกนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้อง3เท่าแต่อย่างน้อยก็ต้อง3เท่าหน่อยนะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรมากขึ้นโอเค มาในส่วนชิปเริ่มต้นนะครับผมจะเริ่มต้นไปที่ 1,500 ประมาณนี้นะผู้ชมโอเคพอตั้งค่าอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สร้างบอทไปได้เลยครับ พอสร้างบอทเสร็จแล้วก็อย่าลืมเริ่มบอทนะเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานั่นเองโอเคในตานี้ตาที่18โต๊ะที่31เขาก็กำลังเล่นกันอยู่นะดูเหมือนสถานะจะกำลังออก <laughs> สถานะกำลังจะออกมานะเดี๋ยวเรารอเล่นตาหน้าเลยครับโอเคผู้ชมมาในตาที่73โต๊ะที่32นะรอบนี้บอทบอกว่า Tiger มาแน่นอนนะแต่เราสวนบอทไปนะเราสวนไปที่ Dragon นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร และผลออกมาเป็น Tiger ชนะไปท่านผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายนะครับเกมแรกนะเสียกำไรไปที่ 4,500 นะผู้ชมรอบนี้เราแพ้ไปนะครับเสียกำไรไปที่ 4,500 นะโอเคไม่เป็นไร มีแพ้ก็ต้องมีชนะนะครับผมมีชนะก็ต้องมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดา basic พื้นฐานนะครับผมในการเล่นแบบนี้นะโอเคแน่นอนว่ากว่าจะถึงกำไรเป้าหมายก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยหนึ่งนะผู้ชมอาจจะไม่ถึงกับไม้ยาวมากนะครับผม ประเมินว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนกำไรเป้าหมายนะครับผม fast forward ไปเลยนะไปเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผู้ชมสำหรับรอบนี้นะครับโอเคจบไปแล้วนะบอทจุดทำงานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวขอ refresh หน้าสักรอบหนึ่งก่อน นี่ผู้ชมโอ้โหดูที่กระเป๋าตังค์ผมนะครับผู้ชม <laughs> โอ้โห นะต้องพูดว่าโอ้โหเลยนะครับ100,000นะครับผมตรงนี้นะ100,000 111,000มาเรียงไปเลยเลขตองนะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะผู้ชม ปั๊บมานี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมด17รอบนะครับผมเล่นไปทั้งหมด17รอบตรงนี้นะโต๊ะที่เล่น31รอบล่าสุดก็ ฝั่งที่เล่นดากอนชิปที่ลง 4,500 กำไร 4,500 นะโอ้โห17รอบสั้นๆนะครับกับผมเอง <laughs> ก็ดูเดือดเผ็ดมันอยู่นะครับเล่นไปทั้งหมด2หน้าก็เหมือนกับว่าช่วงแรกๆนะก็จะติดลบกันค่อนข้างที่จะเยอะนะก็พุ่งขึ้นมานี่ก็เป็น step ที่ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับเสียแล้วก็พุ่งเยอะๆเลยแบบนี้แหละถึงจะกำไรเร็วๆรวดเร็วทันใจนะโอเคมา ดูกันที่กราฟสักหน่อยนึงนะนี่เริ่มมาสตาร์ทแล้วก็เสียมานะครับเสียไปอีกแล้วก็เสียมาอีกนะครับสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็พุ่งขึ้นมาเสียแล้วก็พุ่งพุ่งเลยทีนี้ไม่มีใครหยุดใครจนมาจบที่ตรงนี้นะผู้ชม ได้กำไรรอบล่าสุดก็ 4,500 นะครับผมกำไรสะสมรอบนี้สะสมมาก็ 28,500 ผู้ชม 28,500 นะได้ lucky coin กันมานะครับ 2,500 ตรงนี้เลยนะ <laughs> อ๋อนะกำไรเรากำหนดไปที่ 25,000 นะครับกำไร2กำไรในกำไรอีกทีนึงก็ 2,500 มาตรงนี้เลยโอ้โห ว้าว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับการ ทำกำไรกับเจ้า BOTCHANA นะครับผมให้เขาทำกำไรให้ทิ้งเขาไว้ให้เขาอยู่คนเดียวไปนะครับทำหน้าที่ของตัวเองไปทำกำไรให้เรากับสูตรนี้นะใครที่สนใจสูตรนี้ก็ลองไปปรับใช้ปรับดูนะครับผมแต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับก็ดูกราฟกันให้ดีๆด้วยนะถ้าไม่ดูกราฟเล่นไปเสียมาเนี่ยผมไม่รู้ด้วยนะครับโทษผมไม่ได้นะครับตรงนี้ทั้งนั้นต้องดูกราฟในช่วงระยะเวลาของตัวท่านเองให้ดีๆนะอันนี้เป็นกราฟที่ดีที่สุดสำหรับผมในตอนนี้แล้วนะโอเคก็จบกันไปผู้ชมจบกันไปนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามไว้ที่ช่องนี้ด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ